สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาชวนเพื่อนๆทำเมนูผัดถั่วแขกเนื้อปูนะคะ เนี่ยค่ะ ถั่วแขกกับกระเทียมนะคะ กระเทียมเราไม่สับนะคะ เราผ่าครึ่งผ่าครึ่งเลยค่ะ แล้วก็เนื้อปูค่ะ แล้วเราก็จะไปผัดกันเลยค่ะ เนื้อปูสุกแล้วนะคะ เพื่อนๆ เอาไว้ใส่ทีหลังค่ะ เราใช้น้ำมันหมูผัดนะคะเพื่อนๆ กระทะเริ่มร้อนแล้วค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ผงซุปหมูไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อรสชาติจะได้กลมกล่อม นะคะ ผงรสหมูเขามีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะคะ เราจะไม่ปรุงอะไรเพิ่มค่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวรอถั่วแขกสุกแล้วก็เนื้อปูไปใส่ค่ะ ก็เสร็จง่ายๆค่ะ ค่ะ ถั่วแขกเสร็จแล้ว สุกแล้วเราก็เอาเนื้อปูไปใส่เลยค่ะ ทานกันแบบจุๆเลยนะคะ เนื้อปูนี้ โลละ 1,100 ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟ เดี๋ยวเรานำไปใส่จานค่ะ เปลี่ยนกันตรงนี้เลยละกัน นี่ใส่จาน เพิ่มความอร่อยนะคะ กระเทียมเจียว โรยหน้าเลยค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ นี่ โอเคค่ะ ไปทานข้าวกันเพื่อนๆ ไป เมนูยั่วๆนะคะ ถั่วแขกผัดเนื้อปูค่ะ